สวัสดีครับ ในส่วนของวิดีโอตรงนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของ Image Size กับ Canvas Size ครับ คือเวลาที่เราสร้างภาพขึ้นมาเนี่ยภาพของเรามันจะมีขนาดกำหนดเอาไว้ อย่างเช่นแต่ละภาพเนี่ยมันจะมีความกว้างความสูงที่แตกต่างกัน กี่พิกเซลก็ว่ากันไป ผมลองสร้างภาพขึ้นมาภาพใหม่สักภาพหนึ่งครับ คลิกไฟล์ครับ แล้วก็เลือก New ครับ แล้วกำหนดความกว้างความสูงของมันเป็น ห้าร้อยคูณห้าร้อย พิกเซลครับ ก็คือกว้าง ห้าร้อย พิกเซล สูง ห้าร้อย พิกเซลครับ อ่าฮะเสร็จพอสร้างขึ้นมาเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ภาพอันใหม่ขึ้นมา คราวนี้กลับมาที่ภาพของตัวตุ๊กตาวูดดี้อีกทีหนึ่งครับ ผมกดเลือก แล้วก็กด Copy ตัวตุ๊กตาตัวนี้ครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ อ่า Copy มันก่อน กลับมาที่แท็บชีตตัวนี้ครับ แล้วก็กดวางมันลงไปครับ อ่าฮะ ก็คือขนาดภาพมันจะพอดีพอดีกันครับ คราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าในขนาดภาพตรงนี้เนี่ยที่เป็น ห้าร้อยคูณห้าร้อย ก็คือกว้างตรงนี้กับสูงตรงนี้ ห้าร้อย เนี่ยผมต้องการย่อมันให้เหลือ สามร้อย พิกเซล ก็ไปที่เมนู Image นี่ครับ แล้วก็เลือก Image Size ครับ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนจาก ค่าตรงนี้ครับ กว้าง ห้าร้อย เป็น สามร้อย ครับ พิกเซล กดปุ่มโอเคครับ จะเห็นว่าภาพมันจะถูกย่อลงไปทั้งหมดเลยทั้งตัว ภาพของตัว Woody เอง แล้วก็ตัวภาพข้างนอกเนี่ยถูกย่อลงไปหมด จนเหลือแค่ขนาดกว้าง สามร้อย สูง สามร้อย ครับอ่าฮะคราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมกลับมาที่ตำแหน่งเดิมก่อน ผมจะเปลี่ยนใหม่ก็คือผมต้องการเนื้อที่ที่ใช้งานตรงส่วนนี้เพิ่มเติมมากกว่าเดิม อย่างเช่นผมมีการ ใส่ เนื้อหาเข้าไปจนเต็มแล้ว ผมขอลบตัวสีพื้นหลังของตัว Woody นี้ออกแล้วกัน จะได้เห็นภาพชัดขึ้นครับ กดลบทิ้งครับ เสร็จแล้วก็ใส่สีเข้าไป ปุ๊บ อ่า จากภาพ Woody ที่มีสีตรงนี้สมมุติว่า ผมมีการทำงานไประยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ มันไม่พอครับ ผมต้องการเนื้อที่ในการใช้งานที่มากขึ้นกว่านี้ เราสามารถที่จะเพิ่ม Space คือช่องว่างของเนื้องานให้มันใหญ่ขึ้นได้ครับ ไปที่นี่ครับ Image ครับ แล้วก็เลือก Canvas Size ครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปิดขึ้นมาครับ มันสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะต้องการเพิ่มความกว้างหรือเพิ่มความสูงเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าตรงนี้ความกว้างผมพอละ ผมต้องการเพิ่มความสูงไปอีก สองร้อย พิกเซลครับ กดเปลี่ยนจาก ห้าร้อย เป็น เจ็ดร้อย ครับ อ่าฮะ แล้วกดโอเค จะเห็นว่าเนี่ยมันไม่ได้มีการ ขยายภาพเพิ่มขึ้น แต่ว่าภาพมันจะมีขนาดเท่าเดิมเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าเนื้อที่มันจะเพิ่มขึ้นมาด้านบนด้านล่างครับ อย่างละ ร้อย พิกเซล กลายเป็น สองร้อย พิกเซลครับ ก็คือตอนนี้ความความกว้างมันจะเป็น ห้าร้อย ความสูงมันจะเป็น เจ็ดร้อย ครับผม คราวนี้ถ้าเราจะเพิ่มความกว้างอีกทีก็ได้ครับ มาที่ Image ครับ แล้วก็ Canvas Size เหมือนกัน เปลี่ยนขนาดครับ เราต้องการเพิ่มความกว้างมันเป็น แปดร้อย ครับ กดโอเค ฮะ ก็จะเห็นว่าความกว้างมันถูกเพิ่มขึ้นและมีเนื้อที่ เพราะว่าเดิมทีภาพของเราจะเป็นแค่นี้ครับ ตามไอ้กรอบสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือ ห้าร้อยคูณห้าร้อย ตอนนี้ถูกเปลี่ยนความกว้างเป็น แปดร้อย แล้วก็สูง ห้าร้อย สูง เจ็ดร้อย อย่างเงี้ยครับผม หลักการในการใช้งานในส่วนของ Image Size กับ Canvas Size เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เวลาที่เราจะแก้ขนาดย่อขนาดรูปก็คือใช้ Image Size แต่ถ้าเกิดจะเพิ่มเนื้อหาเพิ่มพื้นที่ของการใช้งานก็คือไปที่ Canvas Size แล้วก็ปรับขนาดอีกทีนึงครับ ในส่วนของการอธิบายเรื่องของ Image Size กับ Canvas Size เนี่ยผมจะจบเนื้อหาเอาไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับ